สำหรับญาติที่ดูมาตามลำดับนะครับเรามาถึงข้อ 19 ง่ายๆเลยนะครับ มันคือผมจะทำอะไรเนี่ยก็สารภาพไปตรงๆนะครับคือถ้าผมมีเงินนะ มีความสามารถนะครับผมจะซื้อที่ดินล้อมรั้วจากนั้นเนี่ยคัดคนมาพัฒนาคน แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆเนี่ยสู่สังคมง่ายๆครับ แค่นั้นเองครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย คือผมเป็นคนที่ มีเงินน้อยมาก ไม่มีพวกพ้องคือไม่มีใครมาฟังผมเลยในสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็ใช้ชีวิตไปตามปกติแหละครับมีคนที่รู้จัก มีญาติมิตรนะครับแต่พอพูดถึง สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยทุกคนก็บอกว่า มันไม่รู้จักมันคืออะไร อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่สนใจรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มัน ไม่น่าสนใจจะทำอ่ะพูดง่ายๆนะครับบางครั้งก็มองว่าผมเป็นบ้าคือ คล้ายๆเป็นบ้าคือน้อยคนนะครับที่บอกว่าผมเป็นบ้าแต่สิ่งที่ทำมาอย่างบางคนเนี่ย ประมาณว่ายืมเงินแล้วไม่คืนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ คือเราไม่รู้ว่าเขานินทาเราหรือเปล่าแต่พฤติกรรมที่แสดงออก เอางี้แล้วกันนะครับ แต่ทุกท่านครับ มันทุกอย่างเนี่ย ถามว่าในวันที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเกิดขึ้นนะครับ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นึกถึงมันนะครับเราก็ใช้โทรศัพท์มือถือกันไปตามปกติ แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการทดลองครับ ขอเราแค่ทดลองมันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้น เพื่อให้พวกเราเข้าใจว่าผมจะทำอะไร เราจะทำให้ ชีวิตคนและสิ่งต่างในโลกใบนี้เนี่ย ดีขึ้นอย่างแน่นอน โดยเริ่มดีขึ้นที่กลุ่มคนที่ทำ กับดีขึ้นในประเทศไทยผมอยากให้มีการทดลอง2อย่างนี้นะครับในบรรทัดบนเกิดขึ้นนะครับก็คือศูนย์หรือเครื่องมือ สำหรับการพัฒนาคน และพัฒนาภูมิปัญญาที่ได้ผลจริงๆ ที่จะนำไปสู่ การพัฒนา ที่ยั่งยืนแบบมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนขึ้นมาจริงๆคือพัฒนาคนและภูมิปัญญาแปลว่าอะไรครับแปลว่าในสถานที่แห่งหนึ่งมีสิ่งปลูกสร้างมีกลไกต่างๆนะครับ แล้ว เราโฆษณาไปปกติว่าในนี้มีอะไรบ้างสามารถเปิดดูใน YouTube ได้เลยเปิดดูในวิดีโอได้เลยจากนั้นครับ มีคนสมัครใจเข้ามาพอคนก้าวเดินออกไปครับเป็นคนที่พัฒนาแล้วมีลักษณะของเก่งดีใจบุญพร้อมร่วมมือร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ในที่อยู่ของตนในสังคมในบ้านเมือง ในประเทศไทยของเรา นึกดูศูนย์หรือเครื่องมือหรือกลไกในพื้นที่หนึ่ง ซึ่งมีแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นครับนึกดูว่า ภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางทั้ง4ทิศมีศูนย์นี้กระจายอยู่ในทุกๆที่นึกภาพที่ในประเทศไทยเนี่ยมีศูนย์อย่างนี้นะครับ ประมาณสัก 20-30 ศูนย์โอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นครับนอกจากพัฒนาคนได้ดีแล้วยังพัฒนาภูมิปัญญาดีๆออกมาให้ญาติเนี่ย ได้เลือกไปใช้เพื่อให้ชีวิตและสังคมดีขึ้น มันจะทำได้ยังไงดามคิดออกเหรอพี่ๆน้องๆครับ ลองไปดูในวิดีโอต่างๆถามว่าผมทำวิดีโอต่างๆทั้งหมดเนี่ย เกิน100วิดีโอครับเพื่ออะไรครับ มันเหมือนกับมรดกอ่ะคือเราเกิดมาชาติหนึ่ง เราตายอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าเราจะถูกใจหรือไม่ถูกใจเราก็ต้องตายแต่ถ้าเรา สามารถพี่ถ้าผมสามารถที่จะบอกว่าเราตั้ง ศูนย์พัฒนาคนและภูมิปัญญาขึ้นมา1ศูนย์ได้ในประเทศไทยจริงๆเนี่ย มันจะดีแค่ไหนกันครับ เรามาช่วยกันครับ แค่บอกต่อวิดีโอที่14 18หรือ19นี้ก็ได้นะครับ ออกไปนะครับแล้วถามว่ามันเริ่มได้เลยไหมคือผมไม่เก่งหรอก แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่คนคนเดียวทำไงครับ มันคือคนที่เก่งดีและใจบุญที่เข้าใจไหมบางคนเนี่ยเก่งแต่ไม่ได้มีความดีและใจบุญ มันก็ โอ้โห บางทีความร่ำรวยของเขาเนี่ยอาจจะอยู่บนพื้นฐานของความขาดแคลน ของมลพิษ ก็เป็นไปได้นะครับ ขาดแคลนของอีกหลายๆคนพูดง่ายๆนะครับแต่ผมไม่ได้วิจารณ์นะพี่ๆผมอยากจะบอกว่า เราเกิดมาตายได้ ถ้าเราสร้างศูนย์นี้ขึ้นมาจริงๆในประเทศไทยเนี่ย มันจะดีไหมต่อไปครับ เครื่องมือตัวที่2หรือสิ่งที่2ที่ผมอยากจะชวนพวกเราทำก็คือชุมชนพลังดีครับก็คือนึกภาพนะครับคนที่ถามว่าชุมชนพลังดีคืออะไร ถามว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยมาคุยกับผมวันแรกเราอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเราคุยทุกวันจากนั้นน่ะเราไปออกแบบงานแล้วมาร่วมกันทำเพื่อสิ่งดีๆของพวกเราซึ่งวิธีการก็บอกไว้หมดแล้วนะครับในวิดีโอต่างๆถามว่าผมทำข้อ2นี้เพื่ออะไรครับ บอกต่อวิดีโอเพื่ออะไรครับ เพื่อหวังนะครับว่าจะมีใครสักคนเนี่ย ดูวิดีโอต่างๆมาแล้วมาลองคุยกับผมแล้วเราก้าวไปสู่การที่คนเราเนี่ยคุยกันได้ถูกคอยิ่งขึ้น ร่วมงานร่วมเล่นร่วมเสพได้เข้าขายิ่งขึ้น เราสามารถที่จะข้ามอุปสรรค คือคนเราเนี่ยจะมาถูกคอเข้าขากันจะมาแบบจริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้น มันไม่ได้ง่ายนะครับ มันมีอุปสรรคแต่ถามว่าการที่เราทำลายเราก้าวข้ามอุปสรรคเพื่อก้าวไปสู่การที่เรารักกันจริงๆรักและดีต่อกันรู้สึกดีต่อกันเนี่ย มันสร้างขึ้นมาได้ครับ เราจงใจทำให้มันเกิดขึ้นได้ มัน คิดง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ทั้งสองข้อนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า แค่พึ่ง ญาติพี่น้องชาวไทยอย่างเดียวให้บอกต่อแล้วก็ไปสร้างมันขึ้นมา ยกตัวอย่าง เครื่องมือตัวที่1ครับศูนย์พัฒนาคนและภูมิปัญญา นึกภาพที่บริษัทยักษ์ใหญ่ในการผลิตรถยนต์ คนที่ก่อตั้งขึ้นเนี่ยเขาก็มีสายการผลิตอะสายพานการผลิต แบบปกติครับ แต่การที่เขาให้โจทย์ทีมงานของเขาพูดง่ายๆก็คือลูกน้องนั่นแหละนะครับ ว่าทำยังไงนะเราถึงจะผลิตรถยนต์ของเราได้เร็วขึ้น แล้วก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเป็นที่แบบต้องการของตลาดมากขึ้น มันเลยเกิดสายพานการผลิตที่มีสมองกล มีปัญญาประดิษฐ์ มีคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยจนเป็นการผลิตรถยนต์ที่มีคุณภาพมากๆเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะครับแปลว่าอะไรครับ ยกอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆว่ามันเหมือนกับสมาร์ทโฟนนะครับ ที่มีทีมงานไปตื่นตาตื่นใจกับโครงงานของเด็กมหาลัยนะครับว่าโอ้โหสามารถทำทัชสกรีนได้ จากนั้นครับ ทีมงานเนี่ยมาสร้าง สมาร์ทโฟนรุ่นสู่รุ่น หลายรุ่นนะครับกว่าที่จะเป็นรุ่นแรกที่วางตลาด เขาตื่นเต้น ตื่นตัวแล้วก็แบบภูมิใจที่มันพัฒนาขึ้นมาเช่นเดียวกันครับศูนย์พัฒนาคน และภูมิปัญญาเนี่ย แรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลหรอกแต่ในวันที่มันได้ผล มันคือรอยยิ้มมันคือการพัฒนาในทุกๆด้านของประเทศไทยนึกภาพ GDP ของประเทศไทยที่แบบก้าวกระโดดนึกภาพความสุขของคนไทยที่มากขึ้น การท่องเที่ยวแบบมีศูนย์การท่องเที่ยวที่แบบ มีคนอยากมาท่องเที่ยวในประเทศไทยอ่ะเยอะมากโดยที่เราไม่ต้องบังคับให้ชุมชนอำเภอหรือตำบลหมู่บ้านนี่ทำแต่คนมีภูมิปัญญาแล้วอ่ะคนพร้อมแล้วมันก็ทำได้เลยครับผมยกตัวอย่างเรื่องรถยนต์กับสมาร์ทโฟนขึ้นมาทำไมครับ พี่ๆน้องครับ เราไม่ต้องรู้ว่าวันนี้เนี่ยมันจะดีแค่ไหน เพียงแค่เราเริ่มต้นมันครับ แล้วจะมีคน แค่กลั่นกรองหน่อยแล้วกันสิ่งที่ไม่อยากให้บรรจุเข้ามานะครับ ในศูนย์พัฒนาคนและภูมิปัญญานะครับ ก็คือ เด็กเส้นครับเด็กฝากครับ ไม่ต้องบรรจุเข้ามาหรอกครับคนพอมีภูมิปัญญาแล้วเนี่ยเขากลั่นกรองกันได้เองนะครับแล้วแนวคิดอะไรที่แบบ ในอดีตอ่ะ การหวงอำนาจล่าอาณานิคมมันไม่จำเป็นต้องมีแล้วครับเพราะว่าคนเราเนี่ยยิ่งมีภูมิปัญญาที่แท้จริงสูงๆเนี่ย เขาไม่ได้อยากบังคับใครครับ มันจะไม่มีการบังคับขืนใจในเรื่องใดๆทั้งนั้น อยากให้มองครับในเรื่องของชุมชนพลังดีเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆครับมันเป็นความฝันของผมจริงนะที่ผมอยากเจอใครสักคนที่เรามาคุยกันจนถูกคอแล้วถูกคอยิ่งขึ้น เรามาร่วมทำงานร่วมใช้ชีวิตร่วมอยู่เล่นเสพครับ จนเข้าขายิ่งขึ้นแล้วกลายเป็นสภาพ หมู่บ้านชุมชนสังคมอ่ะหรือโครงข่ายด้วยนะครับ ที่เราเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้นนี่คือความฝันของผมครับ ที่ผมอยากทดลองให้เกิดขึ้นขอแค่หนึ่งคนที่เรามาคุยกันแล้วเริ่มต้นนะครับถ้าเป็นชุมชนพลังดี ถ้าเป็นศูนย์พัฒนาคนและภูมิปัญญาเนี่ยผมอยากให้พวกเรานึกว่าขอแค่มีศูนย์นี้เกิดขึ้นมันอาจจะแบบกระท่อนกระแท่นอาจจะแบบไม่ดีเท่าไหร่นักใช้คำว่าห่วยเลยก็ได้นะครับ ที่มันเกิดขึ้นในครั้งแรกแต่ลองนึกดูว่าให้มันล้มเหลวสัก ในการพัฒนาเป็นรุ่นๆเนี่ยสัก10รุ่นสิครับแล้วเริ่มได้ผลในรุ่นที่1โอ้โหสว่างไสวครับ การพัฒนาที่ยั่งยืนสิ่งดีๆทั้งหมดนะครับคือ อย่างดามเนี่ยสติปัญญาก็แค่นี้ กลางๆแล้วก็ต่ำกว่ามาตรฐานนิดๆเนี่ย ก็คิดได้แค่นี้แหละ แต่คนเก่งคนดีมีมากมายเพียงแต่บางครั้งเนี่ย ไม่ได้นึกถึงแค่นั้นเองแล้วถามว่าเราจะนึกถึงได้ยังไงบอกข้อ14บอกข้อ18จะบอกข้อ19นี้ก็ได้นะครับแล้ว อยากให้พวกเรานึกถึงว่า ในครอบครัวหนึ่งในตัวคนคนหนึ่งก็ได้ ในหน่วยงานหนึ่งในครอบครัวหนึ่งในสังคมหนึ่งเนี่ย คนเราใช้คุณสมบัติอะไรครับ มันเป็นความขี้เกียจไหมมันเป็นความคดโกงไหม มันเป็น ความแบบก้าวร้าวทำร้ายกันได้ไหม แต่ถ้านึกถึงครับ การที่คนเราเนี่ยไปพัฒนาคุณสมบัติทั้ง6ข้อที่อยู่ด้านข้างข้อที่1ครับสติปัญญา ข้อ2ความเพียรข้อ3ความกล้าข้อ4ความเคารพข้อ5การที่เราหักห้ามสามารถที่จะลดสิ่งที่มันเสียในตัวเราได้ ข้อ6ครับทั้งหมดก็คือพลังดีครับ หลายสิ่งหลายอย่างคุณสมบัติมากมายครับ เวลาที่มันเกิดขึ้นกับตัวคนแล้วเนี่ยมันจะเป็นพลังดีนึกถึงการที่คนเราเนี่ยไปจงใจพัฒนาตรงนี้เนี่ย ให้มันงอกขึ้นมาเป็นปุ่มเล็กๆในตัวเรานะครับเป็นปมเล็กๆในสมองจากนั้นมันงอกงามยิ่งขึ้นนึกภาพนะครับเด็กคนนึงมาฟัง ฉันชอบเล่นเกมแต่พอมาฟังตรงนี้อ๋อเพราะว่าการเล่นเกมเนี่ย มันเป็นปมเล็กๆเกิดขึ้นในสมองในเนื้อสมองของเราทำให้เราคิดถึงแต่เรื่องเกมเรื่องเล่น โอ้โห การที่เด็กคนนึงเขาสามารถตั้งใจเรียนเพราะว่าปม หรือปุ่มเล็กๆเนี่ยมันงอกในสมอง แล้วทำให้เขาสนุกกับการเรียนยิ่งขึ้น การที่เจ้าสัวเนี่ยท่านรวยไม่ใช่ว่าเพราะว่าท่านโลภนะครับเพียงแต่ ปมในการทำมาหากินในการหาเงินในการต่อยอดลงทุนเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมองของท่านแล้วมันงอกงาม เราสามารถที่จะหักห้ามตนเอง ในปมในสิ่งที่มันงอกงามในสมองในจิตใจของเรานะครับ แล้วเราไป งอกงามสิ่งที่เป็นสติปัญญาความเพียรความกล้าหาญเคารพการหักห้ามพลังดีเนี่ยให้งอกงามขึ้นมาในตัวเราและพวกพ้องด้วยนะครับผมเองก็มองว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นรางวัลชีวิตครับ ก็อยากชวนพวกเราครับ ไม่ใช่มาหาผมนะครับ สามารถที่จะไปลองได้เองสามารถที่จะลองร่วมพัฒนาทั้งหมดนี้นะครับออกแบบและไปต่อเองนะครับผมเองไม่ได้ปล่อยให้เกิดแบบว่าเอ้ย ขายฝันเฉยๆนะครับในวิดีโอข้อ19นี้มันจะเป็นชุดครับ ผมมันจะมี 19/1 /2 /3 /4 เพื่อให้ลองครับลองเพื่อมาเติมเต็มแผนภาพอันนี้นะครับอย่างถามว่าเราจะทดลองอะไรได้บ้างมันไม่ได้มีแค่2ข้อในบรรทัดบนนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเป็นกิจการของท่าน อาจจะเป็นเส้นทางในชีวิตของท่าน ท่านสามารถที่จะเลือกแล้วก้าวไปต่อได้เอง แบบ แล้วแต่ตัวท่านและหมู่คณะคือคนเราสามารถไปลองอะไรบางอย่างได้คำตอบที่ใช่แล้วเรานำมาแลกกัน นำมาร่วมกันพัฒนาคำตอบที่ดีกว่าเดิมอีกให้เป็นคำตอบดีๆของพวกเรา เราพยักหน้า แล้วก้าวไปด้วยกันครับ ผมคาดหวังจริงๆนะครับว่าจะมีพวกเราที่1ครับ บอกต่อวิดีโอนี้2ดูต่อครับแล้วก็ชวนคนที่เรารัก มาร่วมจดมาร่วมนึกมาร่วมทำแต่ละแผนภาพแผนผังเนี่ย ไปด้วยกันนะครับ คือต้องเข้าใจว่าผมอ่ะ คือ มันจำเป็นต้องคิดมากไหมเพราะว่าคือคนที่เชื่อว่าตนเองตายได้อะพี่ คือมันไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับก็อยากให้พวกเรานะครับ เติมสิ่งดีๆเข้าไปในเส้นทางชีวิตของพวกเราครับมันคือความสุข มันคือความสนุกครับผมไม่ได้บอกว่าให้คนเนี่ยไม่ต้องเสพยาไม่ต้องเล่นเกมนะครับไม่ต้องสนุกกับชีวิตนะครับไม่ต้องมีความสุขทางเพศไม่ใช่อย่างนั้นครับ เราสามารถเติมสิ่งดีๆเข้าไปแม้แต่ในสิ่งเหล่านั้นครับ แล้วก็สิ่งดีๆจริงๆเนี่ยที่มันจะเป็นปัจจัยสำหรับความเจริญที่แบบมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนจริงๆเนี่ย เราก็เติมเข้าไปได้ทำให้มันสนุกได้มันคือพลังชีวิตมันคือรางวัลของชีวิตโอ้โหอยากให้พวกเรานะครับ ไปลองนึกต่อด้วยตนเองครับ แล้วก็มันจะเกิดขึ้นได้ผมเองเนี่ย พูดง่ายๆสารภาพว่ามันก็เหมือนคนบ้าแหละบางคนก็บอกว่าเฮ้ยจะพูดอะไรดามแต่ผมบอกว่าบางครั้งเนี่ย แค่เราไม่ก้าวไปครับมันเหมือนกับ นึกภาพนะครับเงินทองมันหายากแต่นึกภาพที่เรารู้ว่าเราคุยกันที่แรกมันไม่ถูกคอหรอก เราคุยกันที่ทำงานร่วมกันร่วมเล่นร่วมเสร็จร่วมใช้ชีวิตมันไม่เข้าขาหรอกแต่คนที่พอจะไปกันได้อะมาคุยกันเราจะมาตั้งโต๊ะกันนะครับแล้วออกแบบน้ำพริกหรือผลิตภัณฑ์ดีๆของพวกเรานะครับวันแรกมันทำไม่สำเร็จหรอกครับ แต่การที่เรามุ่งมั่นที่จะคุยกันแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรา ไม่แน่นะครับ ผลิตภัณฑ์แบบเด็กๆอ่ะทุกวันนี้นะครับขายได้หลักร้อยล้านพันล้านนึกภาพสิครับคนกลุ่มหนึ่ง10 คนนะครับ ขายของได้ 1,000 ล้านโอ้โห ถามว่า แล้วเงิน 1,000 ล้านมาจากไหนพี่ครับคนไทยมี70ล้านคน สินค้าในเมืองไทยที่ขายได้ 1,000 ล้านนะครับ คุยกันครับ ต่อยอด ไปนำเงินตรา จากต่างประเทศ เข้ามาเพิ่มพูนความมั่งคั่ง ให้กับประเทศไทย เห็นไหมครับคนที่ไม่เคยเล่นฟุตบอลจะเตะฟุตบอลเก่งไหมครับ เทียบกับคนที่ ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ไปเตะฟุตบอลทุกวัน เช่นเดียวกันครับคนที่ฉลาดมาร่วมนั่งโต๊ะกันแล้วผลิต สินค้าและบริการเนี่ยไปเสนอขายในทุกวันเนี่ย เขาก็จะเก่งในเรื่องของการผลิตและการเสนอขายเป็นเรื่องปกตินะครับถามว่าดามจะทำอะไรทั้งหมดเนี่ย เราจะทำมาค้าขายเป็นเรื่องปกติครับทำงานใช้ชีวิต ทำมาค้าขายช่วยญาตินะครับถามว่าทำไมต้องช่วยญาติพี่ๆน้องครับ เรารวยมากๆเลยอะ แต่เราไม่สามารถเดินถนนได้เพราะว่ามีแต่คนที่แบบสิ้นหวังในชีวิต พร้อมที่จะก่ออาชญากรรมได้ทุกเมื่อ ลองนึกดูนะครับ พูดแบบขำๆสบายๆนะครับแต่อยากให้เจาะไปจริงๆว่า ขอแค่ครับพี่ๆน้องๆบอกต่อไปแล้วเกิด1ศูนย์การพัฒนาคนและภูมิปัญญาขึ้นมา1ศูนย์จริงๆในประเทศไทย นึกภาพที่ น้องๆเนี่ย คือเคยเห็นไหมครับ อะไรนะ มีการหลอกฟันกันในวัยเด็กอะไรประมาณนี้นะครับคือหลอกร่วมเพศกันนั่นแหละนะครับแต่นึกภาพที่คนเหล่านั้นเนี่ยได้ฟังวิดีโอแล้วไปดูวิดีโออื่นๆแล้วสามารถที่จะสร้างครอบครัวดีๆที่มีพลังดีขึ้นมาสามารถที่จะรวมกลุ่มกันมันเหมือนกับน้องๆมหาวิทยาลัยจบมานะครับสมมติว่า1ห้อง1รุ่น มี1,000คนแล้ว คนเหล่านั้นเนี่ย เป็นทั้งชุมชนและโครงข่ายที่ทำมาหากินร่วมกันในแบบญาติมิตรคู่รักที่จริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้นโอ้โห มันเป็นบุญมหาศาลเลยนะครับ เนี่ยผมแก่แล้ว วันหนึ่งผมก็จะตายไป แต่ วิดีโอนี้นะครับ คิดต่อได้ มีข้อมูลให้นะครับ ตั้งแต่ 19/1 จนถึง 19 ทับเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรวมถึงอะไรครับ รวมถึงมีวิดีโออื่นๆอีกรวมถึง ดามเนี่ยเป็นคนแค่ระดับกลางๆต่ำกว่ามาตรฐานด้วยในเรื่องของความดีความสามารถนะครับ แต่มีคนที่เก่งกว่าดามอีกมากมายลองนึกถึงการที่เราบอกต่อวิดีโอนี้ไปแล้วเกิดแค่2อย่างนี้ขึ้นมาจริงๆรวมถึงอย่างอื่นด้วยมันเป็นนวัตกรรมครับ คิดง่ายๆครับที่มันงอกขึ้นมาตึงๆเขาบอกสตาร์ทอัพก็นี่ครับสตาร์ทอัพ2ตัว ไปสตาร์ทสิครับ มันขึ้นอยู่กับการพัฒนาคนคนสำคัญนะครับถามว่าดามทำวิดีโอเยอะๆเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเจอใครสักคนที่บอกว่าดามไปหยิบกระดาษปากกามาฟังวิดีโอของดามแล้วก็นึกต่อเองดูวิดีโอนึงแล้วก็เขียนไปอีก 5-6 หน้า 5-6 แผ่นแล้วก็ไปดูวิดีโอนึงแล้วก็เขียนไปอีกเขียนไปอีก พี่ครับผมจะเริ่มกิจการด้วยการเริ่มต้น จากคนประมาณนั้นนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็จะไปนึกต่อไปลองต่อ